ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอผาติกรรมพระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร น้ำ อาหาร และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อถวายพระสังฆทานและชำระหนี้สงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเต สังโฆอริยสังโฆ ชานาตุ ข้าแต่พระสงฆ์ พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายพระสังฆทาน ซึ่งมีพระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร พร้อมภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ถวายเป็นธรรมบูชา แด่พระธรรมเจ้าทั้งปวง ถวายเป็นอริยสังฆบูชา แด่พระอริยสังฆเจ้าทุกๆพระองค์ ด้วยพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ โปรดเมตตาให้พระสังฆทานนี้ ซึ่งมีพระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร พร้อมภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เป็นพระสังฆทานทิพย์ ขยายไปทั่วหมื่นโลกธาตุ อนันตจักรวาล ขออุทิศผลบุญนี้ ให้บิดามารดาทั้งหลาย ครูบาอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย ปู่ย่าตายายทั้งหลาย ปู่ทวดตาทวด ย่าทวดยายทวดทั้งหลาย สามีภรรยาทั้งหลาย ลุงป้าน้าอา พี่น้องลูกหลานเหลนทั้งหลาย ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย ให้แก่พรหมเทพเทวดาทั้งหลาย มนุษย์สรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง เพื่อเป็นการขออโหสิกรรม แก่กันและกัน ขอพระสงฆ์ พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย จงโปรดรับพระสังฆทาน ของข้าพเจ้าทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความมั่งมีสีสุข เพื่อความพ้นทุกข์ เพื่อมรรคผลนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ
สาธุ
ขอเรียนเชิญค่ะ
เร็วพูดตัวเนี้ย ไปหลังมา พูดตัวเนี้ยสาธุ พูดตัวแทน ไปหลัง